ค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้บีพามาชม อ่างเก็บน้ำนฤบดินทร์จินดานะคะ จะพามาชมรอบๆนะคะ เป็นอ่างเก็บน้ำเป็นงาน ชิ้นสุดท้ายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่เก้านะคะ เป็นงานชิ้นสุดท้ายที่ก่อสร้างเสร็จ ท่านก็ได้สวรรคตนะคะ จะมามาพามาชมรอบๆนะคะ พามาชมความสวยงามรอบๆนะคะ รอบๆอ่างเก็บน้ำนฤบดินทร์จินดานะคะ ค่ะเดี๋ยวจะพาชมนะคะ ชมรอบๆวันนี้แดดจ้าเลยนะคะ ทุกท่านค่ะ คุณผู้ชมชมไปรอบๆพร้อมกับฟังเสียงนกนะคะ มีนกร้องนะคะ มาชมบรรยากาศยามกลางวันนะคะ ช่วง น่าจะประมาณ เที่ยงไปบ่ายนะคะ เป็นบ่ายแล้วนะคะ อากาศจะก็ประมาณนี้นะคะ ฝนก็ได้ตกลงมาโปรยปลายมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะคะ แต่ตอนนี้ก็ไม่มีฝนนะคะ อากาศก็สดชื่นลมเย็นสบายนะคะ ทุกท่าน ค่ะ เดี๋ยวบีจะพาชมรอบๆอ่างเก็บน้ำนะคะ ค่ะ ก็มีมีมีคน ดูแลนะคะ ดูแลได้ดีมากๆเลยนะคะ เป็นงานที่ ได้ทำด้วยใจนะคะ ทำสวนสวยงามมากๆเลยนะคะ นะคะ เป็นอ่างเก็บน้ำนฤบดินทร์จินดานะคะ เดี๋ยวบีจะพาเดินชมรอบๆนะคะ ทุกท่าน รอบๆว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ค่ะค่อยๆเดินไปกับบีนะคะ ขออนุญาตปรับกล้องแป๊บหนึ่งนะคะ ทุกท่านค่ะ อันนี้บีจะถ่ายสดๆไม่มีการตัดต่อใดๆนะคะ ถ่ายสดๆเลย แล้วก็มีเสียงนกเสียง รอบๆบรรยากาศรอบๆอ่าง เก็บน้ำนฤบดินทร์จินดานะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ สวยงามมากๆนะคะ ใครที่ยังไม่ได้มา ชมหรือ มีโอกาสที่ได้มา ที่นี่นะคะ ได้มาท่องเที่ยวจังหวัดปราจีนบุรีนะคะ อยู่อำเภอนาดีนะคะ ลอง search ใน Google ดูนะคะ ปักหมุดมาได้เลยนะคะ ค่ะ เป็นอ่างเก็บน้ำที่สวยงามมากๆเลยนะคะ ประชาชนก็ได้มีงานทำได้มี แหล่งอาหารนะคะ อ่างตรงนี้ก็จะมี การปล่อยปลานะคะ ปล่อยปลาไว้ให้ชุมชน ตรงนี้ได้เวลา แต่ส่วนใหญ่ถ้าเป็นเดือนห้าเดือนหกฝนตกลงมานี้ก็ ห้ามจับสัตว์น้ำนะคะ เพื่อที่จะ ทำการขยายพันธุ์ให้กับ สัตว์น้ำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปลาปลามีหลายชนิดด้วยกันนะคะ แต่บีก็ยังไม่ทราบว่ามีชนิดอะไรบ้างนะคะ แต่ว่า บีจะพาชมรอบๆก่อนนะคะ ว่าได้ จัดได้สวยงามมากๆนะคะบีจะพาชมรอบๆนะคะ ใจเย็นๆนะคะบีจะพาชม ค่ะ สวยงามมากๆนะคะ แดดร้อนเท่าไหร่ <laughs> บีก็จะพยายามเก็บภาพให้ได้มากที่สุดถ้าไม่เป็นลมก่อนนะคะ <laughs> ค่ะ แต่บีใส่หมวกนะคะ <laughs> ค่ะ ก็จะมีรถนักท่องเที่ยวหรือเป็น รถช่างที่มาทนุบำรุงนะคะ ใคร มาที่จังหวัดปราจีนบุรีอำเภอนาดี ตรงนี้จะอยู่ระหว่างถ้าเกิดไปเที่ยววังน้ำเขียวหรือไปเขาใหญ่ก็สามารถที่จะแวะมาเที่ยวตรงนี้ได้นะคะ แต่วันนี้บีจะพาชมไปก่อน ถ้าใครมีโอกาสก็ แวะมาท่องเที่ยวได้นะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ ค่ะ เดี๋ยวบีจะพาชมรอบๆนะคะ บรรยากาศดีมากๆนะคะ ค่ะ พาชมรอบๆนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะคุณผู้ชม ค่ะ ก็จะมีเสียงนกนะคะ มองไกลๆก็จะมองเห็นภูเขาอยู่ข้างหน้านะคะ ตรงนี้นะคะมีภูเขาด้วยนะคะ ล้อมรอบไปด้วยภูเขา นะคะ ก็ทำการก่อสร้าง นานหลายปีเหมือนกันนะคะ นี่จะเป็นบริเวณรอบๆนะคะ ค่ะ เดี๋ยวบีจะพาชมดูชมอ่างนะคะ อ่างเก็บน้ำนะคะ ว่าน้ำมี ตอนนี้ปริมาณน้ำก็จะยังไม่เยอะเพราะว่า เพิ่งจะเข้าหน้าฝนนะคะ ค่ะ แต่บีอยู่ตรงนี้บีก็ไม่ได้มาบ่อยนะคะ อาจจะเป็นปีละครั้งสองครั้งนะคะ ค่ะ ก็แวะมา ผ่านมาบี ไปสระแก้วมาก็แวะมานะคะ ก็ผ่านมาตรงนี้พอดีเลยนะคะ ค่ะนี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ ค่ะ ตรงนี้นะคะ หน้าแล้งจะไม่มีน้ำนะคะ ค่ะจะมีประตูระบายน้ำด้วย ตรงนู้นนะคะ ก็จะเป็น ภูเขาล้อมรอบนะคะ ค่ะ ก็จะมีเวลาช่วงเวลาที่ให้ประชาชนมา จับสัตว์น้ำนะคะ ฤดูนี้ก็จะเป็นฤดูที่ปลากำลัง วางไข่นะคะเป็นเดือนห้าเดือนหกค่ะ ช่วงนี้ห้ามจับสัตว์น้ำนะคะ เป็นช่วงเวลาที่ นี่ค่ะอยู่ตรงหน้าเราจะเป็นต้น ต้นพยุงนะคะพยุงไทย ระดับน้ำนะคะเวลาน้ำขึ้นมาสูงๆก็จะประมาณนี้เลยนะคะ วิว ทิวทัศน์สวยงามมากๆข้างหน้าก็จะมีการปลูกต้น พยุงต้นไม้นะคะอยู่ด้านหน้านะคะ มีการปลูกต้นไม้ จัดแต่งบริเวณตรงไหนที่ไม่มีต้นไม้ที่ ก่อนหน้านี้จะสร้างเขื่อนก็มีการตัดต้นไม้นะคะ หลังจากตัด เสร็จเรียบร้อยมีการสร้างปรับ สภาพภูมิอากาศทำเสร็จแล้วก็สามารถที่จะปลูก ต้นไม้เสริมเข้าไปได้เลยนะคะ สวยงามมากๆนะคะเพื่อนๆค่ะ มาชมนะคะวิวสวยจริงๆนะคะ มองเห็นไกลๆตรงนู้นนะคะเหมาะที่จะมาไลฟ์สดนะคะ <coughs> ค่ะขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตพาชมไปเรื่อยๆก่อนนะคะ ค่ะ แดดก็แรงนะคะ นี่ก็จะพาชมไปเรื่อยๆถ้าไม่เป็นลมก่อนนะคะ <laughs> ค่ะ ก็จะพาชมบรรยากาศรอบๆไปเรื่อยๆนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าถ้าใครมีเวลาก็ขอเชิญนะคะ มา ไม่ไกลจากที่เราอยู่นะคะเราก็สามารถที่จะแวะ มาได้เลยนะคะ ก็จะมีเสียงนกร้องนะคะ นกร้อง ก็จะขออนุญาตนะคะ มาตรงนี้ บรรยากาศรอบๆนะคะ ชมบรรยากาศรอบๆค่ะ ตอนนี้แดดแรงนะคะแดดแรงแต่บีก็สู้นะคะ เพื่อที่จะได้ภาพสวยๆนะคะให้ ให้ได้ชมนะคะเก็บภาพสวยๆไปให้ชมนะคะ ค่ะบีพยายาม นะคะพยายามเก็บภาพให้ได้มากที่สุดแล้วก็สวยที่สุดนะคะ ชมบรรยากาศรอบๆนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ค่ะ ก็จะมีต้น เอ่อ มีหญ้านะคะ มีหญ้า มีหลายอย่างนะคะ ต้นไม้ มีหลายอย่างหลายพันธุ์นะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ดูวิวข้างหน้านะคะ ค่ะ วิวข้างหน้านี้นะคะ เราจะมองด้านข้างนะคะ สวยงามมากๆนะคะ ต้นไม้ ค่ะ เรามาชม มองเห็นไหมคะ ตรงข้างหน้าจะเป็นภูเขานะคะ ตรงนี้คล้ายๆเป็นหุบนะคะ เป็นหุบเขาแล้วก็เป็นที่เก็บน้ำเป็นอ่างนะคะ เขาเรียกว่าเป็นอ่าง อ่างเก็บน้ำนะคะ อ่างใหญ่ๆนะคะ ยาวๆเป็นหุบเขาน้ำก็จะไหลจากภูเขาลงมานะคะ ค่ะ ก็จะไหลลงมาน้ำก็จะมาเก็บอยู่ตรงอ่างนั่นเองนะคะ ค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ก็จะมีเสียงธรรมชาตินะคะ เสียงนก เสียง ก็มีรถนักท่องเที่ยวมาอยู่เรื่อยๆนะคะ ก็เหมือนเรามานะคะ อากาศจะลมเย็นอยู่นะคะ ลมเย็น แต่แดดแรงมากนะคะวันนี้บรรยากาศรอบๆจะประมาณนี้นะคะ ก็จะเป็นชิ้นงานชิ้นสุดท้ายของท่านนะคะ ก่อนที่ท่านจะสวรรคตนะคะ ท่านได้สร้างอ่างเก็บน้ำนฤบดินทร์จินดานะคะ ที่อำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีนะคะ ค่ะ พามาชมบรรยากาศรอบๆอ่างนะคะ แล้วก็มีการจัดตกแต่งสวนได้สวยงามมากๆนะคะ ค่ะ ก็จะมีเสียงนกนะคะ นก ค่ะ ก็จะมีบ้างนะคะ มีเสียงนกวิ่ง บินไปมานะคะ ค่ะ ชมบรรยากาศรอบๆนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ก็จะเป็นสีแดงๆ ก็จะเป็นอาคารสถานที่ทำงานของ สำนักนะคะ ที่สำนัก เรียกสำนัก อะไรนะคะ พระราชวังใช่ไหมคะ เกี่ยวกับ สถานที่ก็มีคนดูแล มีเจ้าพนักงานนะคะ เป็น ออฟฟิศเป็นอะไรนี้นะคะ ก็มี ที่นี่ก็รวมหมดเลยนะคะ ค่ะ เวลาต้อนรับเสด็จนะคะ พระเทพมาเสด็จ บางทีพระเทพเสด็จมา เยี่ยมประชาชนนะคะ ราษฎร ที่อำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีนะคะ เมื่อก่อนท่านจะมาที่นครนายกบ่อยนะคะ ค่ะ ที่ เอ่อ จปรนะคะ ค่ะ โรงเรียนในร้อยที่ นครนายกนะคะ ค่ะ ท่านจะเสด็จมาบ่อย แล้วท่านก็เสด็จมาที่นี่ด้วยนะคะ ที่อ่างเก็บน้ำนฤบดินทร์จินดานี่นะคะ ก็จะมีรถนักท่องเที่ยวนะคะ มีรถนักท่องเที่ยวมาเที่ยว นะ บางทีก็ ผ่าน จะมีประชาชนอาศัยอยู่ฝั่งนู้น แล้วก็ผ่านมาฝั่งนี้นะคะ ก็มีรถสัญจรไปมานะคะ เชื่อมต่อระหว่าง นะคะ สามารถที่จะ ทำให้ประชาชนได้รับความสะดวกสบายในการทำ ถนนหนทางหรืออ่างเก็บน้ำนี้นะคะ ก็ประชาชนก็ได้อยู่เย็นเป็นสุข มีอาชีพถ้าถึงฤดูกาล ถึงฤดู จับสัตว์น้ำอะไรพวกนี้นะคะ ประชาชนแถวนี้ ราษฎรแถวนี้ก็ สามารถที่จะจับ แล้วก็ สามารถที่จะมีอาชีพนะคะ จับปลาจับอะไรนะคะ ไป ส่ง ได้นะคะ ที่ตลาดอะไรประมาณนี้นะคะ ก็อนุญาตให้ จับสัตว์น้ำนะคะ แต่ช่วงนี้ไม่อนุญาตนะคะ เพราะว่า เป็นจะเข้าฤดูฝนเดือนห้าเดือนหกนะปลาก็จะทำ ก็จะใกล้ที่จะถึงเวลาขยายพันธุ์แล้วนะคะ ค่ะ ช่วงนี้ปลาก็จะไข่ เดือนหกเขาก็จะวางไข่นะคะค่ะ ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ จัดสวนได้สวยงามมากๆนะคะ ที่บีเคยไปชมนั้นก็คือ เอ่อ ไปชมสถานที่ต่างๆก็ไปชมมาหลายที่เหมือนกันนะคะ แต่ก็สวยนะคะสวย สวยทุกที่เลยนะคะ <coughs> จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ สวนในบริเวณก็จะข้างหน้าก็จะเป็นภูเขานะ ตรงนี้เขาตรงนี้ก็จะไปติดอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นเขาใหญ่นะคะ ค่ะเขาใหญ่ฝั่ง ไปเขาใหญ่ปากช่อง สระบุรีนะคะ ตรงไปก็จะเป็นเขาฝั่งไปเขาปักโคราชนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ดูท้องฟ้านะคะวันนี้ค่ะ มีท้องฟ้า ต้นไม้สนามหญ้านะคะ ดูรอบๆนะคะ ชมบรรยากาศนะคะ ค่ะดีก็ขอขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามา เป็นกำลังใจให้นะคะที่เข้ามาชมคลิป ขอขอบคุณมากๆนะคะที่กด ไลค์กดแชร์กด ติดตามนะคะกด Subscribe นะคะขอขอบคุณมากๆนะคะ ก็จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปถัดไปคลิปสวยๆคลิป ที่ บางท่านอยากจะชมนะคะก็เม้นเข้ามาได้เลยนะคะที่บริเวณรอบๆที่เขตจังหวัดปราจีนบุรีอำเภอนาดีนะคะ ก็สามารถที่จะ เข้ามาชมนะคะถ้ามีเวลาก็ให้ เข้ามาเที่ยวนะคะมาพาลูกๆหลานๆ หรือญาติๆนะคะมาท่องเที่ยวนะคะ จะเป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวก็ได้นะช่วงนั้นทุกคนก็จะไปเที่ยว ขึ้นไปวังน้ำเขียวบ้างเขาใหญ่บ้างอากาศดีๆนะก็สามารถที่จะแวะ มาตรงนี้ก็ไม่ไกลนะคะ ที่อ่างเก็บน้ำนฤบดินทร์จินดานะคะที่จังหวัดปราจีนบุรีนะคะอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีนะคะ ก็ขอเชิญทุกท่านนะคะ แวะเข้ามาเที่ยวนะคะมาเที่ยวมาชม มาถ่ายภาพนะคะสวยๆนะคะ บรรยากาศดีๆนะคะนึกถึง ท่านนะคะเป็น งานชิ้นสุดท้ายของท่านนะคะที่จะ ได้สวรรคตจากพวกเราไปนะคะพ่อหลวงของเรานะคะ พวกเราก็ได้น้อมนำ มีทฤษฎีเกษตรพอเพียงเกษตรผสมผสานเกษตรต่างๆพ่อหลวงก็ สอนให้เราอยู่แบบพอเพียงพอดีพอใจ เดินสายกลางนะคะเราอยู่กับธรรมชาติเราอย่าทำลาย ธรรมชาตินะคะให้รักธรรมชาตินะคะ เราต้องปรับตัวอยู่กับธรรมชาติให้ได้นะคะ ก็ มี วันนี้วันนี้ก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะคะที่แวะเข้ามา ชมคลิปของบีนะคะเพจสวนอิ่มสุข Happy Garden by บีนะก็ขอขอบพระคุณมากๆนะคะค่ะกราบขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะค่ะ อย่าลืมนะคะอย่าลืมกดติดตามเพื่อที่จะได้ทำคลิปได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆให้ชมอีกนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ